สวัสดีค่ะ มาที่ไหนคะวันนี้ คิซูน่าไปเลยวิ่งเลยค่ะ เล่นใช่ไหมอ๋อ เขาเรียกทรายแม่เหล็กนะคะ อ่าใส่บล็อกเลย ทรายแม่เหล็ก นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำแบบนี้เลยนะคะ เอาไปเอาตรงฝั่งที่ว่างๆค่ะ ลูกเท่าไหร่คะ คิดตังเลยค่ะ เอาชมพู่ด้วยค่ะ
เก้าสิบเก้าบาท
กี่บาทคะ
เก้าสิบเก้าบาท
โอเคค่ะ อ่ะเอาตังค่ะตังไปค่ะ อ่ะ <laughs> อ่ะ อ่ะจ่ายตังค่ะจ่ายตังค่ะ
จ้าอันนี้ให้อันนี้ให้นะคะ
ค่ะ อ่าให้ไหมคะ
จ้า
เอาใส่รถเข็นเลยค่ะ โอ้ มาจ่ายตลาดเหรอคะ นี่มาเอาฝั่งนี้บ้างไหมคะฝั่งนี้ค่ะ เข็นรถมาสิคะ โอ้โห เยอะเลยนะคะเนี่ยวันนี้ทำกับข้าวอะไรคะ อ่ามาคิด อ่ามาคิดตังค์เลยค่ะ
ไม่กดตรงนี้
อ่าอ่าอ่าเอาหยิบหยิบขึ้นมาสิลูกหยิบขึ้นมาค่ะ
ซื้อซื้อส้มหน่อยครับส้มสองโล
อ่าแม่ค้าขายส้มไหม ขายส้มไหมคะ
มีส้มไหมเอาบอสกินกินส้มก่อนเร็ว
ขา
มีตังค์ปะ
อ่าเร็วลูกค้าเอาส้มสองโลแล้วเร็ว
เอาส้มสองโลเร็ว แม่ค้า เอาสองโลครับ
อ่าอ่าเอาส้มสองโลเร็ว
เอาสองโล อ่ะมีทอนไหมจ่ายตังค์ก่อนครับ เอาส้มอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่เอานะขอส้มอย่างเดียว
แม่ค้าลนลานมากเลยค่ะ
ส้มห้าลูกครับ
อะไรคะ
แม่ไม่คิดตังค์อ่ะ
เอาก็หนูเป็นแม่ค้ามาเร็วเข้ามาคิดตังค์เร็ว
อ่าไม่คิดตังค์ ห้าลูกครับห้าลูกนะ
อ่าเข้ามาคิดตังค์เร็วเข้ามาเร็ว
ขอส้มห้าลูกครับ เอาจ่ายตังค์แล้วไม่ได้ส้มเลยอะครับ
เขาบอกให้ให้ลูกค้าไปยืนฝั่งนู้น
เอาเหรอ ได้ได้
อ่าเอาส้มเอาส้มใส่ให้ลูกค้าเลยค่ะสองโลค่ะ
ห้าลูกครับเอาอีกห้าลูกเอาอีกห้าลูกอะไรครับเอาส้มอย่างเดียวครับ
ส้มลูกส้มลูกส้ม
กินส้มอย่างเดียวไม่เอาชมพู่ห้าลูกนะหนึ่ง
สองอ่าไปหยิบเพิ่มเลยค่ะ
สาม
ห้าลูกนะคะ อ่าคิดเงินเลยค่ะ
ห้า ขอบคุณครับจ่ายแล้วไปแล้ว
โอเค อ่าเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
ตังเก่งอ่ะเอาใส่มาเร็วลุงจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวไม่ใส่
เอาตะกร้าไปใส่ไหมคะ
ระวังไข่แตกนะ แล้วก็ไปใส่ห้าลูก จะขาดทุนนะโอ้โห หิ้วมายังไงหมดเนี่ยสามลูกแล้วเนี่ย อุ้ย สี่ลูกแล้ว เหลืออีกลูกหนึ่งครับ
อีกลูกหนึ่งค่ะ
เอาไข่แตก ไข่แตกลุงไม่เอา
แตกไหม
อ่าห้าลูก
เป็นของเล่นไม่แตก
อีกเอ้าหูไปแล้วเดี๋ยวไปตลาดต่อไปหาพี่ป๊อป
มองหน้ากันก่อนนะครับหนึ่งรอบนะ เต้นตามพี่ๆได้เลยนะครับชูมือขึ้นนะ ตบมือด้วยนะครับ ตัวหมุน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 อีกรอบนึงครับ สะบัดมือสะบัดเท้านะ เต้นเหมือนเดิมหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบนะ อย่าลืมตบมือนะ นี่ครับเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอพื้นที่แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้พี่โดนกลางโต๊ะให้น้องๆหน่อยนะครับเดี๋ยว
Hello, hello, hello,
เลยนะครับ พี่จะมีตัวอย่างให้น้องๆดูนะ
hello, trick or treat.
โทษนะครับ
Hello, hello, treat. I'm a princess.
น้องๆสามารถ
Fire, I'm a princess. I'm a pirate.
ครับ
Go away, scary witch, go away, scary. Other ghost said boo, boo. But back to the house, only two ghosts flew.
Hello, hello, trick or bumblebee.
Hello.